เออ
ผู้หญิงมาข้างหลังกูตกใจเลย
เดี๋ยวทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
ทำไมมันเบลอร์เหรอ อ๋อไปโฟกัสสี
สวัสดีครับนี่คือแชมป์ปูนเสือครั้งที่ 19นะครับมหาสมุทรแปะมีนบุรี
19ครับ ครับ
นะครับโอ้โหดูเนื้อตัวสินึกว่านักกล้ามอ่ะ
ครั้งหลังนี่ทองพูน2ไฟต์เลยเนาะ
ครับผม
ที่บุรีรัมย์ทั้ง2ไฟต์เลยป่ะ
บุรีรัมย์กับลุมพินีครับ
ชนะยังไง
ครั้งแรกบุรีรัมย์เหรอครั้งที่2ก็ลุมพินี
ครับผม ลุมพินี
ชนะแบบสนุกทั้งสองไฟเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็เลย
มีศอกเป็นจุดเปลี่ยนเกมใช่ปะ
ลุงบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์มีศอก
ครับ
ช่วงปลายยก4มั้งใช่ไหมแล้วลุมพินีครับชนะยังไงอะ
ครับ ก็ น่าจะลูกใหญ่ครับ
ใหญ่
ใหญ่เหรอครับ
ใหญ่ใหญ่ครับ
แล้วเตะต่อยหนักมั้ย
ครับพี่กระดูกแข็งมากครับพี่ทองพูน
เตะเขาเจ็บเอง
เตะเขาเราเจ็บเองอย่างนี้เหรอ
ครับ ครับ
มีรายการแล้ว
ครับ
วันอาทิตย์นี้
ครับ
กลับไปถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งช่อง7 เจอจอร์จคาราบาว
ครับ ครับผม
นี่เราต่อยฝรั่งนะนี่
<chuckles>
<laughs> ต่อยกับฝรั่งนะเป็นไงเจอจอร์จเห็นเขาเห็นฟอร์มเขาไหมช่วงหลัง
ครับ ก็เห็นครับน้องเขาแข็งแรงครับพี่ก็
มวยเข่านะ
เห็นว่าสดขึ้นมาร่างกายดีครับ
เห็นเขาต่อยไฟไหน
ก็ต่อยกับ รุ่งราวีครับ
รุ่งราวีเป็นไงบ้าง
ก็เห็นแข็งแรงมากครับ
เข่าเหนียวเป็นไงเจอมวยเข่าเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ผมว่าผมไม่แพ้มวยเข่านะครับ
เราก็เป็นมวยเข่าหรือเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่างั้น
ก็เข่าเหมือนกัน
ครับ
มีศอกด้วย
ครับ
แต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวอะไรเราน่าจะดีกว่าเขาเนาะ
ดีน่าจะดีกว่าครับ
แต่ว่าเสียเปรียบน้ำหนักเนาะ
ครับผม
ปกติน้ำหนักถ้าชกช่อง7นี่เท่าไหร่ทำได้ครับที่แบบว่าพอดีพอดี
115 14 15 15ครับ
14 15ได้แล้วไฟนี่ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
17ครับ
17ช่อง7ครั้งสุดท้ายชกไปเมื่อไหร่
ชก น่าจะ ปี63มั้งครับ
กับใครครับ
เหมือน
ครับ น่ารักครับ
แพ้
น่ารัก
เอาหน้าหรอก
สองเลย
กับน่ารัก
ครับ
แล้วเหมือนไฟหนึ่งที่ปล่อยไป117อ่ะแพ้เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อันนั้นลดโลเดียวเองครับ
อันนั้นคือไฟที่เราต่อยเวทใหญ่ที่สุด
ได้แชมป์เสร็จครับครับได้แชมป์
หลังจากได้แชมป์แล้วก็ปล่อยไป117
ครับ ครับ
แพ้เพชรมงคล แล้วก็บีบลงมาต่อ114 15ไฟนี้ก็ปล่อยขึ้นมาอีก
ครับผม
มันยังไงมันจะ น้ำหนักเรา มันจะทำให้เราแบบอืดๆไปไหมมันน้ำหนักเยอะไปอ่ะ หรือยังไงดี
ก็กลางวัน117น่าจะพอดีแล้วครับเพิ่งครับผม
อ๋อไปกลางวันเนาะ น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ก็57ได้ครับ
57ลดประมาณกี่โลเนี่ยไฟเนี่ย
4โลครับ
ก็โอเคประมาณนี้แหละ 4 โลไม่เกิน5ถ้าเกินนั้นมันก็จะลดเยอะไป
ครับ ครับ
ไปเพชรยินดีมากี่ไฟต์
3ครับ
ไปแพ้ชนะใครมาบ้าง
ชนะน็อก เพชรสิริโชคครับแล้วก็แพ้เพชรศิลาแล้วก็แพ้พี่ชัยโยครับ
อ่าฮะ เออ ชัยโยก็ในเหนียวเหนียวแบบทรงจอร์จนี่เคยเจอใครป่ะ
แล้วก็ จะโยไง
อืม
ใช่
แล้วใคร
แต่พี่ชัยโยตัวเล็กนะครับ
แต่เขาเหนียวเขี้ยวอะเนาะ
ชัยโยมันเหลี่ยมดีกว่าเยอะเนาะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ลูกถีบก็ดีครับพี่ชัย
อืม
เออ แล้วมีใครอีกที่ในคล้ายๆทรงเดียวกับจอร์จอ่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
แต่ว่าเรายืนยันว่าเราไม่แพ้เขา
ครับผม
เรามีเตรียมศอกไปด้วยใช่ไหม
พื้นน้องเป็นมวยอะไรเลยตั้งแต่เด็กๆมา
มวยเข่าเลยครับ
เอาเป็นพื้นเลยคือเป็นมวยเข่าก่อน
ครับ
แล้วก็มาเติมฝีมือเอา
ครับผม
อ่ะ
ก็เลยไม่แพ้มวยเข่า
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ละตอนนี้
ครับ
ร่างกาย
80-90แล้วครับพี่ก็
วันอาทิตย์นี้ก็เต็มร้อยตอนนี้เริ่มคุมน้ำหนักยังไง
ครับ ครับ ครับไม่คุมเนื้อครับสบายสบายครับ
ยัง เอาเหรอ
ครับ
อ๋อก็ค่อยๆคุมไปใช่ไหมไม่ได้เร่งอะไรมากมายเพราะว่า
ครับผม ครับ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันจันทร์
วันจันทร์ครับ
ชกวันไหนวันอาทิตย์
อีก 5 วันน่ะ
วันอาทิตย์ครับ
อีก5 วัน
อีกเยอะอยู่ นะครับเป็นไงภาคนี้เราตั้งเป้าขนาดไหนบ้าง
ก็ ปีนี้ก็หวังให้
หวังอะไรดี
ก็อยาก แชมป์
115
15 18ก็ได้ครับเดี๋ยว
15
ครับ
ก็
15ได้18ได้
รอจอมโหดกับชูซับ
ครับ
ใครเป็นแชมป์เดี๋ยวรอเราไปชิงส่วน118ตอนนี้ยังว่างอยู่
ครับ
เพราะว่าซื่อสัตย์เขา
คือแต่เขาพักไป
สละ
ครับ
เพราะว่า118ก็อาจจะยังไม่เต็มเวทไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอนาคตก็อาจจะค่อยว่ากัน อ่ะก็วันอาทิตย์นี้พร้อมแล้วนะครับจอร์จคาราบาวฝากติดตามหน่อยครับแฟนมวย
ก็วันอาทิตย์นี้ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ฝากอะไรถึงน้องจอร์จหน่อยไหม
ก็เต็มที่ครับบนเวทีครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เราสูงเท่าไหร่อะครับ
174 75ได้มั้งครับ
174 175อายุปีนี้
21ครับย่าง21ครับ
21 ปล่อยเท่าไหร่ได้อีกทีนึง
57ครับ
57 โลโอเคขอบคุณครับ
เอามหาสมุทรก่อนแล้วกันช่อง7วันอาทิตย์นี้เป็นไงบ้างครับร่างกายตอนนี้
ก็ ร่างกายผมคิดว่า 80-90% นะครับ เพราะซ้อมมาประมาณเดือนนึงแล้ว
เดือนหนึ่งผมมาอยู่กับพี่แพ้กี่ไฟต์แล้วครับเนี่ย
สอง
2ไฟต์แล้วก็ฟอร์มดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมพี่เป็นไงบ้างครับเด็กคนนี้
ก็เด็กตั้งใจซ้อมครับเขาก็ผมว่าเขาก็มีระเบียบวินัยในตัวเขานะ
อืม แล้วช่วงหลังก็ร่างกายดีก็ฟอร์มก็ดีตามไป
ใช่
นะชนะกี่ไฟต์แล้วครับ
ชนะสอง
ไฟแรกกับใครครับพี่ที่กลับมาที่อยู่ที่เนี่ยครับ
สองไฟต์
ชนะสองทองพูนสองไฟต์ครับ
อ๋อ
อ๋ออ่า
แล้วก็วันอาทิตย์นี้เจอจอร์จคาราบาวจอร์จพลันชัย
ครับ
เป็นไงบ้างพี่
ก็ ผมว่าคู่ขี้นะเพราะมวยเขามวยพลันชัยเขาแข็งแรงแล้วมวยเขาซ้อมดีแน่นอน
ครับพี่
ก็คงเอาร่างกายต่อยกันนะครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นแฟนมวยเขาสงสัยเวทน้ำหนักของมหาสมุทรอะพี่ไฟต์นี้แต่117เลยมัน ขึ้นลงขึ้นลงตลอด
ก็ อย่างว่าป๋าชุนเขาก็บอกว่า น้ำหนักน้อยไม่มีตัวต่อยความจริงอ่ะ
อ๋อ
14 15 16ผมต่อยหมดทำได้หมด
ทำได้ แต่ไฟต์นี้มา117เลย
ครับ
มันเยอะไปไหมอะครับ
มันก็เยอะครับแต่มันไม่มีคู่เราก็ต้องปล่อยครับ
เออ อ่าอ่าอ่า
ทำมวยถ้าเราไปจะชงน้ำหนักเรามันก็ไม่มีคู่ต่อย
อ่าอ่าแต่ว่ารูปร่างอะไรก็น่าจะพอๆกันเนาะรูปร่าง
น่าจะพออย่างนี้
อ๋อ แล้วต้องวางแผนยังไงดีพี่หรือว่ารอดูอีกที
ต่อยตามสไตล์เราครับเพราะว่าเราก็
ตามสไตล์ ฝีมือ
ดูเขาต่อยมาแล้วครับ
แต่ว่าเขาเข่าล้วนๆเลยนะตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ มหาสมุทรก็เข่าอย่างเดียวเหมือนกันครับ
อ๋อเราก็เข่าอะนะ อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายฝากไว้ด้วยนะครับ เอาไว้ออกตัวกันหน่อย พักยกของเอกชุมพร ใส่แอดไปข้างหน้าเลย @aek86 นะครับ @aek86 นะครับ ฝากถอนโอนไว 24 ชั่วโมงจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยนะครับ 10 บาทเล่นได้ครับ นี่คือพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ ใส่ไปเลยครับ @aek86 นะครับ @เอก86 นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แอดไลน์ไปนะครับ ย้ำอีกครั้ง @aek86 นะครับ ผมการันตีเรื่องของการเงินนะครับ ฝากไว้ให้ท่านได้ออกตัวกันหน่อย ขอบคุณและสวัสดีครับ